สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า หรือทัก ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาด อี พี ต่อๆไปครับ วันนี้ผมมีพระมาแบ่งปันหลากหลายรายการนะพี่ สนใจไหนถูกใจไหนดูให้ชอบและถูกใจแล้วก็โทรมาเบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า นะพี่ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์นี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายการแรกเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ รายการแรกจะเป็นพระท่ากระดานนะพี่ เป็นพระท่ากระดานนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับเก่ามากพี่เก่ามากเลยพี่ดูครับ เกศคดด้วยพี่เขาเรียกเกศคดนะพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับเก่ามากพี่เก่ามากพี่มีเหมือนมีปิดทองด้วยพี่ แต่น่าจะหลุดจะหมดแล้วพี่เหลือไม่เยอะนะพี่ที่ปิดทองนะครับ ดูครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับพี่ดูครับ ดูครับเก่ามากเลยพี่เก่ามากเลยครับ ดูครับเป็นพระท่ากระดานนะพี่เอาหกร้อยบาทนะพี่ เอาหกร้อยบาทนะพี่เก่าๆเลยพี่เก่าๆเลยครับพี่ ดูครับเก่ากึกพี่เก่ากึกเลยครับ เป็นพระท่ากระดานนะพี่ หกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อทองรุ่นแรกนะครับ ปีสองสี่กว่าๆพี่ ขึ้นประหลอดเงินเลยพี่ดูครับ ดูครับตามริ้วจีวรตามอะไรพี่ถ้าดูถ้าไม่โดนไฟพี่จะเห็นประหลอดเยอะมากพี่ดูครับ ดูพี่เป็นเนื้อทองเหลืองพี่แต่ประหลอดเงินขึ้นเต็มเลยพี่ดูครับ ดูครับเห็นไหมพี่ ประหลอดเงินขึ้นเลยนะพี่สวยมากพี่ดูครับ ดูครับสวยมากเก่ามากเลยพี่ดูครับ รายการนี้ผมเอา อ่า เท่าไหร่เอาไป หกร้อยแล้วกันพี่เอาไปหกร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น พระหลวงพ่อกันนะพี่เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับพศสองสี่หกเก้านะพี่สวยเดิมมากพี่เลี่ยมทองแท้นะครับ เป็นพระเลี่ยมทองนะพี่สวยๆเดิมๆพี่พี่ดูนะครับ ที่บอใบไม้ขีดคมๆเลยพี่ดูครับ สวยพี่นะครับขอเบ็ดคมชัดนะพี่ขอเบ็ดคมชัดเลยครับ ดูครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับ ดูด้านหน้านะพี่ด้านหน้านะครับดูครับ สวยมากเลยพี่ดูครับพศสองสี่หกเก้านะพี่สวยๆเดิมๆพี่ ดูครับ ดูครับ สวยมากพี่สวยมากพี่เป็นเนื้ออ่าทองแดงกระไหลทองนะพี่ผมเอา เก้าพันห้าร้อย พี่เอา เก้าพันห้าร้อย เลี่ยมทองใหญ่อยู่นะพี่แต่ไม่รู้ว่ากี่กรัมนะพี่ไม่รู้ว่ากี่กรัมนะครับเลี่ยมทองใหญ่นะพี่ดูครับ ดูครับ ดูครับ ดูครับเจ้าของเขาเปลี่ยนห่วงด้วยนะพี่ดูครับตอนแรกห่วงมันเล็กนะพี่เขาเลยเปลี่ยนใหม่นะครับผมเคยไปเปลี่ยนร้านทองพี่แค่ห่วงเนี่ยพี่ เกือบ สองพัน พันห้า หรือ พันสอง ไม่รู้จำไม่ได้พี่แค่ห่วงเฉยๆนะพี่ <laughs> เอา เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระปิดตาครับเป็นพระปิดตาจัมโบ้หนึ่งนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับตัวหนังสือพี่คมชัดพี่คมชัดนะครับดูครับ ดูครับอันนี้เป็นเนื้อเกสรนะพี่เป็นเนื้อเกสรนะครับสวยเดิมพี่ฝังตะกรุดนะครับ สวยเดิมมากพี่ดูครับดูนิ้วเรียวยาวคมชัดเลยครับพี่ ดูครับใบหูพี่ดูครับมีเส้นด้วยนะพี่คมชัดมากพี่ ดูครับสวยมากเลยพี่สวยมากเลยพี่ผมเอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นปกนะพี่เขาเรียกปก จ้อยหรือว่าปกเล็กนะพี่ ภาษาอีสานเรียกปกจ้อยป่ะพี่ ดูครับเป็นปกนะพี่ผมอ่าดูเป็นของหลวงปู่สุขนะพี่ใช่พี่ของหลวงปู่สุขวัดป่าคลองนะครับดูจานครับ นะครับเป็นปกหลวงปู่สุขนะพี่เขาเรียกว่าเนื้อเปียกทองนะพี่เนื้อเหมือนกันเลยพี่กับทองนะพี่ แต่อันนี้เหมือนจะเหลืองมาหน่อยนึงนะพี่ ดูครับ ดูครับสวยมากพี่สวยมากเลยพี่ผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยครับเป็นปกเล็กหลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระกิ่งนะพี่ดูครับสวยๆน้ำเดิมพี่ดูครับเป็นพระกิ่งหลวงพ่อเกษมนะพี่สวยๆน้ำเดิมพี่เป็นเนื้อนวะนะครับดูครับเป็นเนื้อนวะโลหะนะพี่สวยๆน้ำเดิมพี่ดูนะครับ ต่อโค้ดนะครับ เจ็ด ห้าสามนะพี่ต่อโค้ดเจ็ดห้าสามดูครับ ดูครับอุดกิ่งนะพี่อุดกิ่งเป็นรูปหนูนะพี่สวยมากพี่สวยมากเลยครับ กิ่งดังนะพี่กิ่งดังนะครับเอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญหลวงพ่อคูณครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้าครับเนื้อทองแดงลงดำนะครับ ดูครับสวยมากพี่ดูครับมีเส้นขีดนี่ครับระหว่างเลขแปดกับเลขสองครับตรงนี้ก็มีครับ ดูครับพศสองห้าหนึ่งเก้านะพี่สวยๆเดิมๆพี่ ดูครับสวยๆเดิมๆเลยครับดูด้านหน้าพี่ต่อโค้ดชัดเจนพี่ดูนะครับมีขีดเนื้อเกินนะพี่ดูครับเห็นไหมพี่ สวยมากพี่สวยมากเลยครับดูครับ ดูครับ มีจานครับเหรียญมีจานนะพี่ดูครับ ดูครับ รายการนี้ผมเอา อ่าหกร้อยบาทนะครับเอาหกร้อยบาทนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดครับปีสองพันห้าร้อยครับเป็นเหรียญหัวโตนะครับปีสองพันห้าร้อยเลี่ยมทองพร้อมขึ้นคอเลยนะพี่ดูครับสวยเดิมพี่ดูครับ ดูครับสวยเดิมพี่ดูครับตาหลวงปู่ทิมเหมือนท่านมีชีวิตนะครับดูครับเหมือนท่านมองเราเลยพี่ดูครับ ดูครับนอนหนูแตกนะพี่นอนหนูแตกตัวหนังสือคมชัดนะครับดูด้านหน้าครับ เป็นเหรียญหัวโตรุ่นแรกนะครับดูครับ ดูครับสวยพี่ดูครับปีสองพันห้าร้อยพี่ที่กระหนกมีขีดเนื้อเกินนะพี่ตรงนี้ก็มีขีดเนื้อเกินครับพี่ สวยมากพี่สวยมากเลยครับดูครับ ดูครับ หน้าตาคมชัดเลยพี่ดูครับ เลี่ยมทองแท้นะพี่เลี่ยมทองแท้นะพี่ดูครับ ดูครับ ไม่รู้ว่ากี่กรัมนะพี่ แต่ใหญ่อยู่นะพี่ผมเอา เอ่อ เก้าพันห้าร้อยนะพี่เอาเก้าพันห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะพี่เก่าๆเลยนะครับดูครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับหน้าตาคมชัดพี่หน้าตาคมชัดนะครับ ดูนะครับ ดูครับที่ข้อแขนมีขีดนะครับที่ข้อแขนมีขีดดูครับองค์นี้เลี่ยมมานั้นเก่าๆเลยพี่เลี่ยมมันน่าจะนานแล้วพี่ดูครับ ดูครับเลี่ยม เก่าๆเลยพี่ครับสี่จุดเลยพี่ดูครับสวยพี่สวยนะครับ ดูครับสวยเลยพี่ดูครับปศสองสี่หกเจ็ดนะพี่ผมเอา หกร้อยบาทพี่เอาหกร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญปกครับพี่ครบแปดรอบนะครับหลวงปู่ทิมปีหนึ่งแปดต่อโค้ดชัดเจนพี่ ดูครับสวยพี่ดูครับต่อโค้ดชัดเจนพี่รับที่พื้นเหรียญก็จะมีเส้นขนแมววิ่งนะพี่ตามพื้นเหรียญครับดูครับเห็นไหมพี่ เส้นขนแมววิ่งตามพื้นเหรียญนะครับแล้วในตามซอกเห็นไหมพี่ ดูครับแสงไฟสะท้อนหน่อยนะพี่เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะพี่ดูครับขอบตัดนะครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับจะเขียนว่า หลวงปู่ทิมไตรมาสหนึ่งแปดนะพี่ ดูครับหูห่วงปิ้นปิ้นพี่หูห่วงปิ้นปิ้นเลยพี่ รายการนี้ผมเอาหกร้อยบาทนะครับได้อันนี้เป็นเหรียญเจริญพรสองปีหนึ่งแปดนะพี่เป็นปีเดียวกันนะครับ ดูครับสวยไหมดูครับ ดูครับต่อโค้ดชัดเจนพี่ดูครับสวยพี่เลขโค้ดเก้าเก้าสองนะพี่เลขโค้ดเก้าเก้าสองนะพี่สวยเดิมมากพี่ดูครับหน้าตาบุทิมคมชัดเลยพี่ดูครับ ดูครับมีขีดตรงนี้พี่เป็นเหรียญเจริญพรสองนะพี่เป็นเหรียญเจริญพรสองดูครับต่อโค้ดชัดเจนเลยพี่โค้ดสวยมากเลยครับเลขสวยเลยนะครับ ดูครับ ปีหนึ่งแปดนะครับปีหนึ่งแปด ดูครับสวยพี่สวยอันนี้รอยโดนอะไรมานิดหน่อยนะพี่ดูครับพื้นเหรียญนะครับ ดูครับสวยพี่จะมีเส้นรัศมีเห็นนะพี่วิ่งรอบองค์เลยพี่ดูครับวิ่งรอบองค์เลยครับ ดูครับสวยเดิมพี่ดูครับขอบนะครับผมเอาหกร้อยนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเจริญพรสองนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระหลวงพ่อปานนะพี่พิมพ์ไก่หางพวงนะครับพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับสวยๆเดิมๆครับ ดูครับ ดูครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับ ดูครับ รายการนี้ผมเอา ห้าร้อยบาทพี่เอาห้าร้อยครับเป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ไก่หางพวงนะครับรายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อทวดนะพี่อันนี้เป็นบล็อกวงเดือนนะพี่ปีศูนย์ห้าหลังหนังสือนะครับมีเสาอากาศนะครับพี่ดูครับปีศูนย์ห้าหลังหนังสือมีเสาอากาศนะครับดูครับ ดูครับเป็นบล็อกวงเดือนนะพี่บล็อกวงเดือนนะพี่ดูครับเห็นไหมพี่จะมีเส้นขีดเป็นวงเดือนนะพี่อันนี้เขาเรียกวงเดือนเล็กไหมพี่ วงเดือนใหญ่จะมีตรงนี้อีกนะพี่ แต่ดูครับเห็นไหมพี่เห็นไหมพี่ สวยมากพี่ ดูครับ องค์นี้ผ่านการใช้งานมาบ้างนะพี่ ดูครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมครับเป็นหลวงพ่อทวดปีศูนย์ห้านะพี่ปีศูนย์ห้านะพี่หลังหนังสือมีเสาอากาศบล็อกวงเดือนเอา หกร้อยพี่รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะพี่เป็นบล็อกคอติ่งนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ เอ้ยเป็นบล็อกโคงเคบอกคอติ่งเลยนะพี่ <laughs> เป็นบล็อกโคงเคนะพี่สวยๆเดิมๆเลยพี่ ดูครับ หน้าตาคมชัดเลยพี่ดูครับ ดูครับ ดูครับพี่มีเส้นขีดที่บ่าด้วยนะครับ สวยพี่สวยนะครับดูครับหน้าตาคมชัดเลยพี่หน้าตาคมชัดเลยพี่ดูด้านหลังพี่จะมีขีดนี้ครับเห็นไหมพี่จะมีสองขีดนี้ครับ ดูครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับดูครับรายการนี้ผมเอา ห้าร้อยบาทพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อผางบล็อกคองเคปีหนึ่งสองนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าหนุมานนะพี่เป็นหนุมานหลวงปู่ทิมนะพี่เป็นเนื้อนวะนะครับ ดูครับสวยมากพี่สวยมากพี่ตอกโค้ดอย่างนี้เลยพี่เห็นไหมพี่ ดูครับเห็นไหมพี่เห็นโค้ดป่ะ ชัดเจนอยู่นะพี่เพราะตรงนี้มันเป็นตำแหน่งที่ตอกยากนะพี่จำแต่ก็ถือว่าองค์นี้ถือว่าชัดนะพี่ถือว่าชัดเจนเลยนะพี่สวยพี่สวยครับดูครับมีอุดผงนะพี่มีอุดผงด้วยครับ อุดผงสีขาวนะพี่แต่ความเก่านะพี่ความเก่านะครับผมเอา หกร้อยบาทนะครับเป็นเนื้อนวะนะพี่รายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์ปั๊มซ้ำนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับเป็นพิมพ์ปั๊มซ้ำนะครับปีศูนย์ห้าพี่เป็นพิมพ์เล็กนะครับพี่เขาจะมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะพี่ปีศูนย์ห้านะครับสวยเลยนะครับสวยเลยนะครับ รายการนี้ผมเอา หกร้อยบาทพี่เอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าหลวงพ่อคล้ายนะเป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะครับสวยๆน้ำเดิมพี่ดูครับ ดูครับมีติ่งอ่ากงหอหีบนะพี่คอควายมีขีดนะพี่เห็นนะคอควายมีขีดไม้เอกจะเป็นจุดสองจุดนะพี่จะมีเหือติดอยู่นะพี่ <laughs> ดูครับสวยพี่ดูครับหน้าตาคมชัดพี่ดูครับหน้าตาคมชัดเลยพี่ ดูครับเป็นบล็อกสองขอบนะพี่ดูครับเป็นบล็อกสองขอบนะครับ ดูครับ สวยเลยพี่สวยเลยครับผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะพี่เป็นเหรียญรุ่นแรกปีสองสี่แปดห้านะครับดูครับ องค์นี้สภาพใช้นะพี่สภาพใช้นะครับดูครับ ดูครับ เอาห้าร้อยพอพี่เอาห้าร้อยนะครับดูครับปศสองสี่แปดห้าพี่ดูครับ องค์นี้สภาพใช้มานะพี่ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่เอา ห้าร้อยพอพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองครับปศสองสี่แปดสี่นะครับ ดูครับสวยมากพี่ดูครับเป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะพี่ ดูครับสวยนะพี่สวยเลยครับ ดูครับ ดูครับเป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะพี่รายการนี้ผมเอาหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่อันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะพี่สวยๆพี่อันนี้เป็นเนื้อสำริดเงินนะพี่ห้าชายหรือสี่ชายห้าชายนะพี่ห้าชาย ดูครับเก่ามากพี่ดูความเก่านะพี่ ดูครับเป็นเนื้อสำริดเงินนะพี่ดูครับ ดูครับโอ้โหโคตรเก่าพี่ไฟมาสะท้อนนะพี่องค์จริงเก่ามากพี่ ดูครับองค์จริงเก่าเลยพี่ดูครับ ดูครับ เป็นเนื้อสำริดเงินนะพี่มันเป็นเนื้อสำริดเงินนะครับพี่ดูครับ เก่ากึกเลยพี่เก่ากึกเลยผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น หลวงพ่อกวยนะครับเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อกวยรุ่นแรกนะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยรุ่นแรกนะครับ หูกลางๆเลยพี่เรามีเส้นหลังหูนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยพี่ ดูนะครับ รายการนี้ผมเอา เอ่อ เท่าไหร่ดีเอาไป หกร้อยกันพี่เอาไปหกร้อยครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ อ่าพระหลวงพ่อวันนะพี่เป็นพระทางใต้นะพี่เป็นพระทางใต้นะพี่จังหวัดตรังนะพี่นะครับเป็นพระอาจารย์วันนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับดูครับเก่ามากพี่ดูครับเนื้อปากก้าพี่เป็นเนื้อปากก้านะพี่เป็นปศสองสี่แปดเจ็ดเลยพี่เก่ามากเลยพี่ดูครับหน้าตาคมชัดเลยพี่ดูครับ สองสี่แปดเจ็ดนะพี่สวยๆเดิมๆเลยพี่ดูครับเก่ากึกพี่เก่ากึกเลยพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับสวยๆเดิมๆเลยพี่เป็นข้างเลื่อยนะพี่ดูครับเป็นข้างเลื่อยนะพี่ครับเฉียงบ้างตรงบ้างนะพี่ ผมเอา หกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าหลวงพ่อไปนะพี่ได้มาสององค์นะพี่ได้จอบมาหนึ่งองค์แล้วรูปหล่อหนึ่งองค์นะครับนะครับ อันนี้จะเป็นจอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงรุ่นแรกนะครับ ดูครับสวยๆพี่รอยเชื่อมปิงนะพี่ดูครับสวยๆเลยพี่สวยๆเลยครับดูครับปศสองสี่เจ็ดแปดนะพี่สวยๆนะครับพี่ดูครับสวยๆนะครับนะครับหล่อเป็นจะเป็นประกบนะพี่ครับจะมีรอยประกบนะครับผมเอา หกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นพระรูปหล่อพี่เขาบอกหายากกว่าจอบนะพี่เป็นเขาบอกกันนะพี่แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะพี่ว่าอันไหนหายากกว่ากันนะครับผมว่าพอกันนะครับพี่ <laughs> ครับอันนี้เป็นรูปหล่อนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปรุ่นแรกนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่พิมพ์ใหญ่นะครับดูนะครับ ดูครับสวยพี่สวยครับเป็นหล่อโบราณนะพี่ผมเอาห้าร้อยพอพี่เอาห้าร้อยพอนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยนะครับวัดดอนไร่นะพี่ดูครับรูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยนะครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆหน้าตา คมชัดพี่เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับสวยมากพี่องค์นี้สวยนะครับดูนะครับ ดูครับสวยมากเลยพี่สวยมากเลยครับอุดกิ่งนะพี่อุดกิ่งนะครับ กิ่งดังนะพี่กิ่งดังนะครับเอาห้าร้อยพอพี่ราคาแบ่งปันเลยนะครับรายการต่อมาพี่เป็นพระปิตาพี่เป็นพระปิตาหลวงปู่เอี่ยมเนื้อผงคุกรักนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับ ดูครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับดูครับ ดูครับพี่ จะมีเส้นตรงนี้พี่ ดูครับ มีเส้นตรงกลางนะครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับดูครับ ดูครับ เก่ากึกพี่เก่ากึกเลยพี่เก่ากึกเลยพี่ดูครับผมเอาหกร้อยบาทนะครับเอาหกร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระผงของขวัญนะพี่วัดปากน้ำภาษีเจริญนะพี่สวยๆนะพี่ ดูครับเป็นพระผงของขวัญนะพี่เจ้าของบอกโหได้มานานมากเลยพี่ได้มานานมากเลยพี่ เขาบอกโหเก็บมาหลายสิบปีแล้วพี่ดูครับเพราะตอนแรกมีสององค์นะพี่ เพื่อนแลก กับแหวนทองไปวงเขาบอกอย่างนั้นนะพี่ ผมก็ไม่รู้แต่สมัยก่อนเขาบอกทองมันถูกอะพี่ เขาแลกไปวง นะพี่สวยมากพี่เอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น หลวงพ่อแดงนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแรกนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับเป็นหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับดูดอเด็กขีดตรงนะครับตัวหนังสือคมชัดดูเส้นขนแมวที่บ่าที่หูครับแล้วมีขนในหูนะครับที่ศีรษะก็มีขีดนะครับพี่ดูครับสวยพี่สวยเลยพี่ดูครับหน้าตาคมชัดเลยครับ ดูครับ สวยเดิมไหมครับ ดูด้านหลังพี่ดูครับ สวยมากเลยพี่ดูครับ ดูครับ หูห่วงปิ้นปิ้นพี่หูห่วงปิ้นปิ้นนะครับ สวยพี่ดูครับ เหรียญมีบ่านะครับ ดูขอบนะครับ ดูครับ ดูครับ มีบ่าสองฝั่งพี่ ดูครับ มีบ่าสองฝั่งเห็นไหมครับ สวยพี่สวยเลยครับ ผมเอาหกร้อยบาทพี่เอาหกร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าพระสมเด็จนะพี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะพี่พิมพ์ใหญ่สวยๆน้ำเดิมพี่ดูเนื้อนะครับ มันๆเลยพี่เนื้อมันๆเลยพี่ดูครับแตกรายงานครับ ดูครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับ ดูครับ ดูครับ เกตทะลุซุ้มด้วยนะพี่เกตทะลุซุ้มโหดูเนื้อครับ เก่ามากพี่เก่ามากพี่ดูด้านหลังเขาเรียกหลังอะไรมะละป่ะพี่เขาเรียกหลังมะละป่ะพี่แบบเนี้ย ดูครับพี่ ดูครับเขาเรียกหลังมะละป่ะพี่ผมไม่รู้เขาเรียกอะไรนะพี่หลังนะครับ ผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น หลวงพ่อทวดครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับปีเก้าเจ็ดนะพี่ดูครับสวยพี่ ดูครับเก่ามากพี่ ดูครับ ครับหัวขีดหูขีดนะพี่ดูครับองค์นี้ขีดคมชัดนะพี่ดูครับ ดูครับองค์นี้คมชัดเลยพี่คมชัดเลยพี่ดูครับเป็นเนื้อว่านนะพี่เนื้อว่านสีดำพี่มีเม็ดแร่ด้วยนะครับ ดูครับมีเม็ดแร่ด้วยนะครับอันนี้นะผมดูน่าจะแกะจากเลี่ยมทองพี่มีเทียนมีอะไรอยู่เลยนะพี่ สวยๆน้ำเดิมพี่สวยๆน้ำเดิมพี่ผมเอาอ่า หกร้อยพี่เอาหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญ หลวงพ่อคล้ายนะพี่เหรียญหลวงพ่อคล้ายนะพี่อันนี้ออกปีสองพันห้าร้อยนิยมอยู่นะพี่ดูครับนิยมอยู่นะพี่ดูครับ ดูครับ ถือว่าสวยเลยนะพี่ถือว่าสวยเลยครับดูครับดูพี่ดูตัวหนังสือเต่งตึงคมชัดหน้าตาคมชัดนะครับเป็นเหรียญพิมพ์หันข้างปีสองพันห้าร้อยพี่ดูครับวัดสวนขันนะพี่วัดสวนขันนะพี่ ดูครับผมเอา เอาเท่าไหร่ดีเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะพี่เขาเรียกว่าเหรียญอะไรนะเดี๋ยวดู เหรียญมหาลาภนะพี่ปีหนึ่งหกพี่ดูครับพี่ดูครับจะมีเส้นรัศมีเส้นเหมือนเส้นวิ่งกลมเต็มเลยพี่ดูครับ ดูครับถ้าดูองค์จริงจะเห็นเต็มเลยนะพี่ ผ่านกล้องก็จะเห็นน้อยหน่อยนะพี่ ดูครับเห็นไหมพี่เส้นขนแมวตัวหนังสือนะพี่ ดูครับ ปีหนึ่งหกนะครับเหรียญมหาลาภนะครับดูด้านหน้านะพี่ ดูครับหน้าตายังคมชัดอยู่นะพี่องค์นี้สภาพผ่านการใช้งานมาบ้างนะพี่ดูครับ วัดช่องแคพี่ดูครับจะมีเส้นขนแมวนะครับ ดูครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับ สวยมากเลยพี่ดูครับ รายการนี้ผมเอา เอ่อ สภาพใช้เอาไปสี่ร้อยพอพี่เอาไปสี่ร้อยนะพี่ รายการต่อมาพี่เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะพี่อันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ A นะพี่ปีสองสี่แปดสองนะครับดูครับสวยพี่ดูครับสภาพผ่านการใช้งานมาบ้างพี่มีจีวรมีจานด้วยพี่ ดูครับหน้าตาคมชัดพี่ตากลมคมชัดพี่พอดีอ่าเป็นมันมีเหืออยู่นะพี่ ถ้าดูองค์จริงจะเห็นกลมคมชัดเลยพี่ ดูครับสวยพี่สวยนะครับดูครับ ดูครับหลักที่ระหว่างคอเงี้ยพี่จะมีขีดขีดขีดหูกลางๆเลยนะครับ ดูครับสวยพี่สวยนะครับดูครับ ดูครับ ดูครับมีจานที่ก้นด้วยนะพี่ผมเอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเปียกนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ เขาเรียกหลวงพ่อเปลี่ยนหรือหลวงพ่อเปียกอะไรนะเนี่ยเนี่ยพี่ พระสุเมธีวรคุณนะพี่ดูครับ ประจวบคีรีขันธ์สองสี่แปดศูนย์นะพี่ดูครับเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยผ่านการใช้งานมาบ้างนะพี่ เอาห้าร้อยบาทพี่เอาห้าร้อยนะครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆพี่ ดูครับ สวยๆเดิมๆพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อจาดนะพี่ อันนี้ปีสองสี่กว่าหรือเปล่านะพี่ จำไม่จำไม่ได้นะพี่ ดูครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะพี่สวยพี่สวยเลยครับดูด้านหลังนะครับ เนี่ยพี่น่าจะปีสองสี่เก้าหกหรือเปล่านะพี่ ถ้าจำไม่ผิดนะพี่ เอาเอาสี่ร้อยพอพี่เอาสี่ร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เอ่อพระ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะพี่วัดระฆังนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับ สวยมากพี่พิมพ์สวยคมชัดพระไม่แตกนะพี่เป็นรอยลานนะพี่เอ้ยเป็นเขาเรียกรอยแตกลายงาพี่ไม่ได้แตกนะพี่ดูครับ เขาเรียกว่าแตกลายงานะพี่ดูครับเกศทะลุซุ้มด้วยมั้งพี่มองไม่เห็นนะพี่อ่าทะลุนะพี่เกศทะลุซุ้มนะครับสวยพี่ทั้งหลังเป็นยังไงพี่ เป็นร่องอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันนะพี่ เป็นร่องแบบนี้พี่ เก่าพี่เก่านะครับพี่เก่ามากเลยพี่ผมเอาห้าร้อยนะครับ พระไม่แตกไม่หักแน่นอนครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่อันนี้เป็นอ่าพิมพ์นิยมสุดของปีหนึ่งห้านะครับ เป็นคอ แอล นะเป็นคอ แอล นะครับเนื้อบักก้าคอ แอล นะครับดูครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับดูครับหน้าตาคมชัดพี่ดูครับตาจะมีหัวตาแล้วพี่แล้วก็มีตาจะเป็นเหมือนตาสองชั้นมีคอ แอล ลึกๆพี่ดูครับ สวยพี่องค์นี้มีรอยจับครีมพี่ มีบ้างไม่มีบ้างนะพี่อันนี้ไม่ต้องไปเน้นนะพี่ ไม่มีบ้างมีบ้างแล้วแต่ตอนเขา ตอกจับเขาจะจับแล้วตะไบแล้วก็ตอกโค้ดนะพี่ นะครับ อยู่ที่เขาหนีบเบาหนีบแรงนะพี่เป็นบล็อกประกบมีบล็อกหน้าจะใหญ่กว่าบล็อกหลังนะพี่ดูครับเป็นบล็อกประกบนะพี่ดูครับสลีจะเหมือนลูกศรธนูนะครับ ต่อโค้ดหนึ่งสี่หนึ่งห้าพี่ต่อโค้ดหนึ่งสี่หนึ่งห้าพี่สวยๆน้ำเดิมพี่กิ่งดังนะครับ เอาแปดร้อยพี่องค์อ้วนล่ำพี่จะไม่ผอมนะพี่องค์จะไม่ผอมจะอ้วนล่ำนะพี่ต่อมาพี่รายการต่อมาจะเป็นพระหลวงพ่อกวยนะพี่เป็นพระหลวงพ่อกวยนะครับ อันนี้เป็นรุ่นแรกปีศูนย์สี่ เอ้ยศูนย์สามนะพี่ <laughs> ลืมไปสอนแล้ว <laughs> ดูครับเป็นรุ่นแรกปีศูนย์สี่นะพี่ปีศูนย์สี่ ดูครับมีจานด้วยพี่ครับวอแหวนมีเนื้อเกินเห็นไหมครับของห่วงเหมือนมีปิ้งเกาะขอบของสันโอปิ้นนะพี่ดูครับหน้าตาคมชัดนะพี่ดูครับ ดูครับมีจานด้วยครับ ครับดูด้านหลังนะพี่ดูครับโอ้โหห่วงปิ้นๆเลยพี่สวยๆพี่ดูครับมีขีดตรงนี้นะครับ ดูครับเห็นไหมพี่ สวยเดิมพี่สวยเดิมจะมีตัวตัดพี่ดูครับระหว่างเข่าหลวงพ่อเห็นไหมพี่ สวยพี่สวยเลยครับดูครับ ดูครับ ดูครับกองสิบนาฬิกาก็จะมีนูนขึ้นมาขีดสองขีดเห็นไหมพี่สวยมากพี่ผมเอา หกร้อยพี่เอาหกร้อยนะครับต่อมารายการสุดท้ายพี่รายการนี้จะเป็นพระ ยี่สิบห้าศตวรรษพี่ได้มายกกล่องแบบนี้เลยพี่ได้มายกกล่องแบบนี้เลยพี่ดูครับ ดูครับ ปีสองพันห้าร้อยนะพี่ เดี๋ยวพี่ อันนี้เป็นเนื้อดินนะพี่เป็นเนื้อดินนะพี่ฝุ่นเต็มเลยพี่ ดูครับถ้าอยากสวยๆก็เอาแปรงปัดหน่อยๆก็ออกแล้วพี่ ดูครับ โอ้โหดูครับพี่ สวยพี่สวยนะครับดูครับ สวยคมมากพี่อันนี้เป็นบล็อกเข็มนะพี่เป็นบล็อกเข็มนะครับจะมีเม็ดผดเห็นไหมพี่สวยพี่ดูครับบล็อกเข็มนะครับอันนี้พี่ ดูครับสวยมากพี่ให้แกะไหมเนี่ย <laughs> แกะยากไปเนี่ย เออได้อยู่นะพี่โอ้โหพี่ดูข้างในเหลืองหมดแล้วนะพี่ ดูครับเห็นไหมพี่ อ่าหนึ่งองค์นะพี่ เอาเบาๆนะพี่เอาไม่แพงนะพี่เอาหกร้อยพี่กล่องเนี้ย ซื้อมาห้าร้อยขายหกร้อยซื้อมาห้าร้อยหรือสี่ร้อยเนี่ยพี่เขาจำไม่ผิดนะพี่ ดูครับ ดูครับ สวยพี่สวยเลยครับสวย เนื้อดินไม่ต้องแกะนะพี่ <laughs> แกะดีไหมเดี๋ยวแกะก็ได้เดี๋ยวเอ๊ะเอาไว้ไม่แกะให้ดูพี่ ดูครับเนื้อดินจะเป็นอย่างนี้พี่ ดูครับ หมดแล้วพี่อ่ะ เอาหกร้อยพอพี่พี่ท่านใดครับชอบองค์ไหนถูกใจไหนก็โทรเบอร์นี้เลยครับไอดีไลน์ก็เบอร์นี้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับ